ติดตามข่าวจากรัฐสภาในช่วงนี้กันค่ะ สภานิติบัญญัติแห่งชาติเตรียมจัดคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติบทเพลงแห่งข้าวรพุทธเจ้า ผสมผสานวงดุริยางค์ราชนาวีและวงสุนทราภรณ์แบบเต็มวง เป็นครั้งแรกในประเทศไทย 30 กรกฎาคมนี้ ณ หอประชุมมหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายา ศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ในฐานะประธานกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ นายศักดิ์ชัยธนบุญชัย สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ในฐานะประธานกรรมการโครงการจัดการแสดงคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติ พลเรือเอกไกรวุฒิวัฒนธรรม ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ ในฐานะผู้แทนผู้บัญชาการทหารเรือ และนางอติพรสุนทรสนานเสนวงศ์ผู้อำนวยการวงดนตรีสุนทราภรณ์ร่วมแถลงข่าว การจัดแสดงคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติบทเพลงแห่งข้าวรพุทธเจ้า ณ หอประชุมดุริยางค์กองดุริยางค์ทหารเรือ ฐานทัพเรือกรุงเทพศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรกล่าวว่าการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ถือเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีพระปรีชาสามารถทางดนตรีสูง ซึ่งประชาชนชาวไทยน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชสมัญญาอัครศิลปินสำหรับการแสดงครั้งนี้เสมือนร้องเพลงของพ่อ ร้องเพลงเพื่อพ่อ ร้องเพลงให้พ่อ โดยอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์มาขับร้อง โดยวงดุริยางค์ราชนาวี และวงสุนทราภรณ์ซึ่งเป็นการผสมผสานอย่างลงตัว ด้านพลเรือเอกไกรวุฒิวัฒนธรรมผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือกล่าวว่าเป็นความภาคภูมิใจของกองทัพเรือที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมถวายพระพรแสดงความจงรักภักดี ซึ่งขณะนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ในการบรรเลงและขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์พร้อมเชิญประชาชนรับชมการถ่ายทอดสดการแสดงคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติผ่านทางสถานีโทรทัศน์ TNN 2 สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยและสถานีโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลช่อง 10 โครงการจัดแสดงคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติบทเพลงแห่งข้าวรพุทธเจ้าเป็นหนึ่งใน 8 โครงการเฉลิมพระเกียรติที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติร่วมกับสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญและสถาบันพระปกเกล้าจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสจัดงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 70 ปีและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 โดยกำหนดจัดแสดงคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติในวันเสาร์ที่ 30 กรกฎาคม 2559 เวลา 17:30 น.ถึง 22:30 น.ณ หอประชุมมหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเปรมติลสุรานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการชมการแสดงคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติบทเพลงแห่งข้าวรพุทธเจ้า กลับมาติดตามข่าวจากรัฐสภาได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ